กังวลอะไรยังไงบ้างในส่วนตัว เดี๋ยวขอหันด้านข้างหน่อยนะ อันนี้มีฮัมเนาะ มีทรงจมูกที่อยากได้อยู่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะกะให้คุณหมอช่วยออกแบบให้เลยค่ะ
คือรูปหน้าเราไม่เท่ากัน ซึ่งเวลาที่เราเสริมอะค่ะ ไม่น่าขึ้นนะคะ แนวแกนเห็นไหม แนวแกนมันจะโค้งมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะจัดการกับตัวฮัมตรงบริเวณนี้เนาะ เห็นไหมคะ
ปูดปูดนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จุดนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เวลาเราวางซิลิโคนนะมันอาจจะทำให้มันเคลื่อน หรือว่าไม่แนบลงไปได้ เห็นภาพตามไหมส่วนตัวปีกจมูกหมอคิดว่าอาจจะต้องแต่งมุมตรงนี้นิดนึง เพื่อที่จะให้ปลายจมูกมันดูยาวลงมากว่าตัวปีกจมูก ต้องเก็บให้มันดูเป็นธรรมชาติอาจจะประมาณนี้ semi open ข้อดีคือมันเปิดในรูจมูกทั้งสองข้าง มันก็สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาที่หมอพูดเนี่ยได้ทั้งหมด เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป open เพราะเวลา open มันจะมีแผลที่มันอยู่ตรงข้างนอกตำแหน่งเนี้ย ซึ่งในระยะยาวมันมีโอกาสที่ปลายมันจะตกลงจากการรั้งของตัวพังผืดที่เราเลาะตำแหน่งนี้ ที่เราเปิดตำแหน่งนี้ปลายมันก็จะตกลง จากเดิมที่มันเคยพุ่งๆอยู่ก็อาจจะ drop ลงได้แบบนี้ค่ะ หมอมองว่าเราไม่จำเป็นต้องกระโดดไปทำเป็น open ถามว่า open เหมาะกับแบบไหน คนที่เขาต้องการปรับโครงสร้างจมูกเยอะๆตัวจมูกมันมีปัญหาเยอะ อย่างเช่นมันใหญ่มันชมพู่มาก จะต้องเข้าไปเล็มไปตัดแต่งข้างในค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะในกรณีแบบนั้นนะ open มันถึงจะตอบโจทย์ ดังนั้นเราก็ควรที่จะให้มันมี slope ตรงนี้สันแอ่นนิดๆ ไม่ได้เป็นแบบงุ้มแบบนี้ค่ะ แอ่นนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ปลายจมูกมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง หน้ามันก็จะดูเก๋ๆชิคๆขึ้น ของหมักของดอง อาหารทะเลเหล้าบุหรี่พวกนี้ควรจะงด เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันท้องเสียได้เนาะมันก็วิ่งเชื้อโรคมันก็วิ่งมาที่จมูกได้เหมือนกัน ก็สุดท้ายก็ต้องถอดพักแล้วพัก 3 เดือนมันก็เสียเวลาอีก เรื่องนัดหมายนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 6 นัดนะทำวันนี้พรุ่งนี้ขอเจอกันก่อนอีก 1 วันนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแผลเป็นแบบกันน้ำให้ เราจะได้ใช้ชีวิตสบายขึ้นจะได้สระผมได้อะไรได้ แล้วก็มาเช็คกันดูว่าเราทำแผลได้ไหม แผลในรูจมูกบางทีมันอยู่ในที่แคบเราก็จะมองยาก แล้วก็ถัดมาจะเป็น 1 อาทิตย์ จะเป็นตัดไหมที่หูกับตัวปีกจมูกที่เราแต่งนิดหน่อย2 อาทิตย์จะเป็นตัดไหมที่ตัวจมูก แล้วก็มีนัด 1 เดือน 3 เดือน แล้วก็ 6 เดือน เพราะว่าจมูกกว่าจะเข้าที่เนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อย 3-6 เดือน ประมาณนี้ค่ะ